อุ้ยอันไหน อืมมาแล้ว โอเค โอเค เฮ้ยวันนี้เราลองไปหาแมปที่เราไม่ค่อยได้เล่นกันดูบ้างดีกว่าไหมทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึงนะฮะ อ่า เฮ้ยเฮ้ย Intel Road โอ้โหด้านนี้ โคตรคิดถึงนะครับผม เมื่อก่อนแบบเล่นโคตรมันด้านนี้ เอาละ ย้อนวันวาน <laughs> โหคิดถึงมากครับด้านนี้ เป็นด่านที่ เมื่อก่อนเล่นบ่อยมากนะ เพราะว่าจะเล่น deathmatch บ่อยนะเมื่อก่อน เฮ้ย อือหือจังหวะจังหวะให้ โอ้โหไม่โดนเลย <laughs> ครึ่งแม็กอุ๊ย เอ้ย แล้วฟังเบสสงกรานต์ เอาอะอุ๊ย โอ้โห รู้แล้ววันนี้ อาวุธอะไรเข้ามือ อือ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศวันวานนะครับ เรียนทั้งเบสด้านสไน อุ๊ย โอ้โห เกือบ อุ้ย โอ้โห ระยะแฟงเบส เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้ my god ตอนนี้เหลือแค่ lightsaber แล้วมันที่เรายังไม่เคยใช้ โอ้โห เขามาบนฐานเราเยอะยัง โอ้ย Intel Road <laughs> อือหือ คือ Intel Road เนี่ยเป็น map ที่ เหมาะกับการแบบ ซุ่มโจมตีมากนะครับ เพราะมุมค่อนข้างโคตรเยอะ โอ้ย <laughs> โอ้ โคตรมัน อุ้ย โอ้ โอ้โห มา มาเพียบเลย อุ้ย อืมนี่ฮะ ระยะ ระยะทำลายล้างไกลมากนะครับทั้งเวท นี่ครับ เรามา บนฐานฝั่งตรงข้ามมาเลยเหรออุ้ย เอ้ย โอ้โหทุกทาง คือมองไม่ออกเลยว่าเขาซุ่มตรงไหนกันบ้างนะ ยังไกลอ่ะ <laughs> เออเรียบร้อย จบ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ข้างบน เคลียร์ข้างบนบ้านเราก่อน อือหือ โอ้โห แล้วแฟงเบด เอ้ย แฟงเบดมาจัด สวยครับเพื่อน โอ้วันนี้ใช้หลักสูตรการต่อสู้ระยะประชิดอย่างเดียวแล้ว โอเค โอเค เอ้ย โอ้โคตรมันครับ อือหือ เฮ้ย เนี่ยเมื่อก่อนแบบว่าช่วงเก็บ อี พี อัพยศนะครับ เล่นด่านเนี้ยแบบโอ้โห บอกเลยว่า เก็บคิวมันมันมาก เอ้ย อันไหน อือหือ แต่จริง คลิกขวาผมเริ่มเบิ้ลแล้วทุกคนแบบว่า กดแล้วมันเหมือน เราคลิกสองครั้งเลย เฮ้ย วาอยู่ อืม <laughs> คือแค่คิวจากแฟงเบดอย่างเดียวก็ โอ้โห แฟงเบดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะของคิวที่เรา ที่เรา <laughs> ผมว่าเกินด้วยเกินครึ่งนะครับ โอ้โห แล้วแฟงเบดสงกรานต์แบบโคตรมัน อุ๊ย เฮ้ย อืมกว่าจะโดน เฮ้ย โอ้โห ยังกับนินจานะฮะ โดดลงมา ชึบ เฮ้ย บนบ้านเรา โอ้โห เนี่ย เมาเบิล คลิกขวาเบิ้ลจบแล้ว มีปัญหากับการเล่นสไนแน่นอน แต่ไม่กับการเล่นแฟงเบดนะฮะ <laughs> ต่อให้คลิกขวาจะเบิ้ลนะ แต่ไม่มีผลกับแฟงเบด อืม <laughs> โคตรเกลียด อุ้ย โอ้โห แล้วคลิก คลิกซ้ายก็แรงครับ โอ้โห อ่า เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ครับ ยึด ยึดดาดฟ้าฝั่งตรงข้ามได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยแต่เขาไม่โผล่โอ้โห ทุกทิศทุกทางครับผม ต่อเนื่องครับ มาละต้องทำเวลา เฮ้ย เต็มเต็ม เฮ้ยไม่โดน โอ้ my god เฮ้ยเอ้าจบแล้ว โอ้โห คือ timing โคตรดีเลยครับแบบว่า <laughs> ดวงเข้าข้างเหมือนจะเหลือด่าน snipe ห้องเดียวแล้วนะครับเป็นด่าน Burning Hall นะทุกคน ผมไม่มั่นใจนะว่าด่านนี้จะเล่น fang blade ได้เหมือนด่านเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย โอ้โหได้อยู่ เฮ้ย อุ้ย จบ จบแล้ว เฮ้ย ลงไปแล้วเพื่อนสวย คือด่านนี้ผมรู้สึกว่าเราจะเข้าไปประชิดยากมากเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โหโดนเรา <laughs> lightsaber นี่น่าจะสุดในรุ่นแล้วนะ <laughs> ฟันไกลมากนะครับวิ่งไวชัดๆ เฮ้ย อุ้ย โหเพื่อนโดนเก็บหมด คุมพื้นที่ไว้ก่อนนะ รอเพื่อนเกิดนะครับ <laughs> feeling ของ deathmatch นี้ คนละ feel กับวาง bomb เลยนะฮะ แล้ว อุ้ย นี่ครับแบบว่า โหด่านนี้ fang blade เราอาจจะแบบ เข้าไปประชิดยากมากเลย โอ้โห เอ้ย ไม่ลงไม่เล่นแล้ว fang blade <laughs> จังหวะนี้ อุ้ย อุ้ยตัวพิษ โอ้โห คนเล่นคาโหดมาก อือหือ มีสไนทุกรูปแบบแล้วห้องนี้ <laughs> เออ โอ้ไม่โดน เรียบร้อย พื้นที่ข้างนอกเราถูกยึดหมดแล้วทุกคน เอาละ ต้องทวงคืนพื้นที่ โอเค เฮ้ย โอเค โอเคครับ ยึดพื้นที่ข้างล่างได้แล้ว โอ้โห คือแทบไม่มีจังหวะให้แบบได้เล่น fang blade เลย <laughs> คือทุกอย่างมันไวมากนะครับ อุ้ย มันต้องแบบว่า ละสายตาไม่ได้เลย อื้อหือ บางจังหวะก็แบบลืมนึกไปแล้วแบบ เรา เอ๊ะ ใช้ fang blade ได้นะ <laughs> มันเกินนะ เอ๊ะ โอเค อ้าว เล่น deathmatch นี้แบบต้องระวังทุกทางเลยจริงๆอะ โอเค โอ้โห และแล้ว <laughs> Burning Hall โคตรมันครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.